สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราเช่นเคย ตามสัญญาที่ตกลงกันไว้นะคะ เคยได้ทำคลิปการคำนวณนะคะ หรือว่าวิธีการคำนวณส่วนต่างประกันรายได้ของเดือนตุลาคมไปแล้วสำหรับคลิปนี้มาดูของเดือนพฤศจิกายนค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างส่วนต่างจะได้เท่าไหร่นะคะสำหรับประกันรายได้ยางพาราเดือนพฤศจิกายน ยางแผ่นดิบนะคะ ประกันราคาอยู่ที่ หกสิบ บาท น้ำยางสด ห้าสิบเจ็ด บาท และยางก้อนถ้วย ยี่สิบสาม บาทค่ะ มาดูวิธีการคำนวณนะคะว่าจะได้ไร่ละเท่าไหร่กันบ้าง บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ยางก้อนถ้วยอดเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้รับการประกันเนื่องจากราคากลางสูงกว่านั่นเองค่ะ มาดูที่ยางแผ่นดิบนะคะ สำหรับราคาประกันอยู่ที่ หกสิบ บาทนะคะ เอามาลบกับราคากลางก็คือ ห้าสิบสี่บาทสิบห้า สตางค์นะคะ ก็จะได้ส่วนต่างออกมาอยู่ที่ ห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์นั่นเอง ซึ่ง ห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์เป็นส่วนต่าง เราจะนำมาคูณกับ ยี่สิบ นะคะ ก็คือปริมาณผลผลิต ก็จะได้ออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาท หก สตางค์นั่นเองนะคะ นั่นก็หมายความว่ายางแผ่นดิบในเดือนพฤศจิกายนนี้หรือว่างวดที่สองนะคะ จะได้ไร่ละ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นน้ำยางสดราคาประกันอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด บาท ส่วนราคากลางอยู่ที่ ห้าสิบสาม บาท หกสิบเก้า สตางค์นะคะ สำหรับส่วนต่างก็อยู่ที่ สาม บาท สามสิบเอ็ด สตางค์ และก็นำมาคูณกับ ยี่สิบ นะคะ ก็คือปริมาณผลผลิตเหมือนกันนะคะ จะได้ หกสิบหกจุดยี่สิบห้า สตางค์นะคะ นั่นก็หมายความว่าจะได้น้ำยางสดนี้ไร่ละ หกสิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ สำหรับงวดที่สองหรือเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ จะได้น้อยกว่างวดแรกก็คือเดือนตุลาคมนะคะ สำหรับน้ำยางสด ส่วนยางก้อนถ้วยก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่า ราคากลางนั้นก็สูงกว่าราคาประกันจึงไม่ได้รับการประกันในรอบที่หนึ่งแล้วก็รอบที่สองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะ แจ้งเป็นรายละเอียดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเอามารวมกันมันจะยาวเกินไปว่าหนึ่งไร่ได้เท่าไหร่ คนกรีด แล้วก็เจ้าของสวนแบ่งกันแล้วจะได้เท่าไหร่ยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ